สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับช่อง EN2DA กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับคลิปที่ 2 ของช่องเรานะคะ วันนี้เราจะมาแกะ Season Greeting กันนะคะ เพิ่งได้สดๆร้อนๆเมื่อวานเองนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้าไปดูคลิป EP แรกนะคะ ถึงแม้จะดู100กว่าคนแต่ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ เราก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับน้องเอ็นเรื่อยๆนะคะ ก็ ก่อนอื่นเลยเรามี Twitter แล้วนะคะ
เย้
เราเปิดไว้ทุกคนจะได้แบบติดต่อพวกเราได้ใช่ไหม
อืม
ก็เรามี Twitter นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะแนบลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ แล้วก็ชื่อไว้ข้างล่าง นี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะ <laughs> เพราะว่าใน Twitter นะคะ เราสร้างไว้เพื่อติดต่อพูดคุยกัน แล้วก็เราจะแบบมีแจกการ์ดนะคะคือแบบ trade การ์ดแล้วก็ซื้อขายการ์ดกันนะคะ จะได้แบบติดต่อกันง่ายๆนะคะ ในเร็วๆนี้เราจะมีแจกการ์ดแน่นอนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ส่วนตอนนี้เราไปแกะ season greeting กันเล้
เย สักที
ย ก่อนอื่นเลย เราอะซื้อไอ้นี่มาใช่ปะเป็นแบบโปสเตอร์ มันเป็นคอนอะไรนะ New Year Eve ใช่ปะ New Year Eve ของ Big Hit นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราซื้อโปสเตอร์มาแล้วเราก็ ตกลงกันไม่ได้ว่าใครจะ <laughs> เหมือนแบบทุกคนแย่งกันเอาดูความหล่อแต่ละคนนะทุกคนแย่งกันเอาแบบโปสรวมมากนะคะ วันนี้เราก็เลยแบบ ถือเป็นการแบบอัดคลิปนะคะ
หากิจกรรมพิเศษ
ขายกิจกรรมว่าใครจะได้โปสเตอร์อันนี้ไปนะคะ โดยการเราจะ แกะกล่องนะคะ สลับกันแกะกล่องสลับก่อน
อ่ะ
อันนี้ของมึงจริงเนี่ยเออใช่ฟัง
จริงเออ
เราจะสลับกันแกะนะคะ อันนี้เป็นเมนน้องเจคนะคะ
เมน jungwon ค่ะ
เอ้ยแล้วเราแกะใช่ปะเราจะแกะของกันและกัน แล้วก็เราจะมีแค่คนดูเท่านั้นที่เห็นนะคะ ว่าได้ใครแล้วเราก็จะมาจับผิดกันนะคะ สุดท้ายทายให้ถูกว่า เราแบบเปิดเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนเปิดแบบ
ได้ใครอ่ะ
เหมือนประมาณว่า คนนี้นะคะทายถูกไหม
คนนี้
<laughs> คุณคนนี้นะคะทายถูกไหมว่าแบบเอ้ย ตัวเองได้ jungwon อะไรเงี้ยเราก็จะแบบมาจับเหมือนผิดกันใครทายถูกนะคะ จะได้โปสเตอร์อันนี้ไป ดูกลางจับเร็วสวยงามมากจับแบบนี้ให้สวยงามนี้นะคะ ส่วนถ้าไม่มีใครทายถูกนะคะ ก็จะเก็บไว้ <laughs> ก็จะเก็บไว้คลิปหน้านะคะ
อาจจะอยู่ตลอดไป
ก็จะ ใช่ก็เราจะมาเริ่มแกะกันเลยค่ะ ถ่ายอย่างนี้ถ่ายอย่างนี้ได้ถ่ายอย่างนี้
ใช่ค่ะ
เราจะมาแกะกันเลย รอนะคะกรรไกรมีอันเดียวนะคะ โอ้ย แต่กล่องมือบูบูนะเนี่ย เออ แกะให้คนดูดูได้ไหมไม่เห็นกล่องแกะอย่างเงี้ยแกะอย่างงี้นะเราจะแกะให้ดูนะคะ นี่ ก็คือ เราสั่งมานะคะ ได้แบบ ได้แล้ว อยากได้ไอดีการ์ดน้องเจคมากนะคะ เอ้ยตื่นเต้นอะ แกะบ้างค่ะ เพื่อนๆทายมาได้นะคะว่าเราจะได้ใครก็คือใน Season Greeting อ่ะมันจะมีสุ่ม ID card นะคะกับสุ่ม standee นะคะ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่จะได้เจคทั้ง standee กับ ID card แต่ขอให้ได้แบบ เริ่มจากทาย ID card ก่อนละกัน เอ้ยตื่นเต้นอ่ะ เรามี 2 คะแนนนะคะในคลิปนี้ทาย ID card นะคะกับทาย standee นะคะ
ทายได้กี่ครั้งนะคะ
นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ชอบอะที่แบบ บิ๊กฮิตแบบห่อมาแบบอุ้ย นี่ห่อ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้เป็นของแถมนะคะ ในตอนแบบช่วง pre-order นะคะ มันคืออะไร อ๋อ เป็นแบบที่ตั้ง นี่เป็นแบบนี้นะคะ
ใช่ได้เหมือนกัน
อ่ะ ของมึง
อ่ะของเธอ
แล้วก็คือแบบไม่ได้นะ อ่ะกล่องมึง
ขอดูก่อนนะ นี่กล่องก็ไม่ต้องแลกก็ได้นะ
ไม่ได้ต้องเป็นกล่องของตัวเองเอ้ย น่ารักมากขอโชว์ก่อน
อ่ะ บับเบิ้ล
เออ เอ้ย แต่แบบน่ารักอะ
เดี๋ยวเราแกะซีลกันเลย
เอ้ย นี่โชว์อย่างนี้ก่อนอย่าเพิ่งแกะนี่ถ่ายรูปถ่ายรูปก่อนตื่นเต้นอะเอ้ย
อ่านี่ เอ้ย
ของนี่แบบเราจะแบบต้องอย่าเพิ่งให้เห็นนะคะ คือมันเปิดมาแล้วมันเห็นเลย เออ เปิดมาแล้วมันเห็นเลยเว้ย
ไม่เคยดูของคนอื่น
เพราะว่ากูดูคลิป unbox คลิป unbox ของคนอื่น โฆษณาโฆษณา
แกะค่ะ
เฮ้ย เราแกะซีลแล้วนะคะ ตื่นเต้นอะ เอาของก่อน
อ่ะเอาไงก่อนเดีย
หันหลังแกะไว้อย่างเงี้ยโอ้โหถ้าจะขนาด
ไม่หลับตาแล้วก็มึงก็หยิบ ID card เหมือนแบบให้กล้องดูใช่ป่ะแล้วก็หยิบ
เดินใช่ไหมคะ
ID card แล้วก็ หยิบ standee โชว์แล้วก็ปิดเหมือนเดิมโอเคไหมถ้าเสร็จแล้วบอกกู
จะหาเจอก่อนไหมเนี่ย
<laughs> เอายัง
โอเค
อ่ะหลับตาเริ่ม
หลับตานะ จะมาหากันนะคะ โอ๊ยมันแกะไม่ออกค่ะแป๊บนึง
มันเปิดแล้วเห็นเลยปะ
ยังโอ๊ยเห็นเลยว่ะ
จริงเหรอ
โอ้ บอกดูแต่ว่ามันมีหน้าอันเนี้ยกั้นอยู่อันนึง
หน้าไหนเล่า
เฮ้ยทุกคน แต่อันเนี้ยคือมันได้ทุก member อยู่แล้วอันนี้ก็เลยไม่ค่อยอะไรมากอ่ะ
ไม่เอา ID card อุ้ย
แต่ ID card กับไอ้ standee คือเปิดมาเห็นเลยเห็นเลย
เร็วเร็ว
นี่ค่ะทุกคนอันนี้ของคนข้างๆเรา <laughs> คนข้างๆเรา ของเพื่อนเรานี่อันนี้คือ ID card
เฮ้ยไม่ ได้เจคแน่เลยอ่ะ
ส่วนอันนี้ซีดีช่างมันแล้วก็ standee ที่มันได้ค่ะ นี่อ่ะเดี๋ยวเราขอเก็บก่อนเดี๋ยวมันจะได้เปิดของเราบ้าง เก็บ
เอ้ย
แป๊บนึงแป๊บนึงนะขอเก็บก่อน
เร็วเร็ว
เดี๋ยว <coughs> มิดฝาค่ะ
ขอได้เจคเถอะอุ้ยแต่มึงน้ำเสียงเงี้ยไม่ได้แน่
โอเค เรียบร้อย
ลืมตาได้ยัง
ลืมได้เลยค่ะเดี๋ยวเราหลับตา
เอ้ยเนี่ยค่ะอันนี้นะคะเราจะมาเปิดของคุณคนนี้นะคะ เปิดอันนี้เหรอเปิดก่อนอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
คนนี้ คือมันเปิดมาไม่ได้เห็นเลยอ่ะเพื่อน
เอ้ยอย่าเพิ่งเปิดนี่นะคะเป็น ID card นะคะ เป็นไงแล้วกูจะเสียงเงียบๆ อันนี้นะคะเป็น แซนดี้นะคะ
เอ้ยทำไมเสียงดูแผ่วอ่ะเสียงดูแบบ
ไหนขอดูอื่นก่อนอ๋ออันนี้น่ารักอะอ๋ออันนี้เป็นแพนเนาะขอเปิดแบบนึงอุ้ยสติกเกอร์น่ารักอะเดี๋ยวเราจะมาให้ดูตอนท้ายนะคะว่ามีอะไรบ้าง
ไม่ตื่นเต้นของกูเลย
แบบนึงปิดก่อน อ่ะเริ่มจาก ID card ก่อน
อันนี้ลืมตาได้ยัง
เริ่มได้เลย
โอเค
ก็คือกติกานะคะเราจะมาทายรวมนะคะว่าใน ID card กับ ใน standee อันใดอันหนึงต้องมีเจคหรือเปล่านะคะมี1คะแนนเลยไม่มี2คะแนนแหละจะได้แบบง่ายๆนะคะก็ มีกูเชื่อว่ามีมันต้องมีเจคสักอัน <laughs> พยายามปะ มันต้องมีเจคเฮ้ยแต่ถ้าทายผิดอะกูไม่ได้โปสเตอร์นี้นะ
ก็เก็บไว้ค่ะ ไม่เป็นไรก็ถ้าเกิดกูได้ก็เดี๋ยวกูขายต่อมึง
น่าเงินมาก
<laughs> นะเงินนะเงินช่างเงิน
อ่ะมี
<coughs>
เฮ้ยแต่ตอนมึงหัวเราะเมื่อกี้มันดูแบบ
ไม่
<laughs> มันดูไม่น่าเชื่อถือเลยอ่ะ
คือเป็นคนหัวเราะตลอด
หัวเราะเหมือนเยาะเย้ยอะว่าแบบกูไม่ได้แน่ๆเลยอ่ะ
ไม่คนหัวเราะตลอดทุกไอ้นี่อยู่แล้วไง เส้นตื้นนึกออกปะ
เอ้ย อ่ะเชื่อก็ได้กูเชื่อในรักแท้ของเจค <laughs> หัวเราะอีกแล้ว <laughs> หรือกูเชื่อในรักแท้เกินไปอ่ะ
บางทีคนเรามันก็ความรักมันทำให้คนตาบอด
มีน้องเจคต้องรักพี่อีกรอบมีในนี้มีเจคแน่นอนตามมึงบ้าง
คิดว่าไม่มี
เพราะ
เพราะว่าแบบไม่รู้ดิก็ตั้งแต่เปิดแบบไม่รู้อะแต่รู้สึกว่าอะรักน้องนะแต่ว่าแบบบางทีน้องอาจจะแบบ
ทายผิดไม่ได้โปสเตอร์นะ <laughs> ทายผิดไม่ได้โปสเตอร์นะ เอ้ย
ใจคืออยากให้มีอะแต่คิดว่าอะมันไม่มีมันมีเราไม่มี
มึงไม่เชื่อมั่น กูมี
เพราะเรารู้
<laughs> มั่นกูมั่น
อ่ะเราไม่มั่น <laughs> เราไม่มั่น
เอ้ยน้องจองวอนอาจจะรักมึง
เพราะว่า พอเรารู้จักมันแล้วเราไม่มั่นดีกว่าเราก็เลยคิดว่าไม่มี <laughs> เราก็เลยคิดว่าเราไม่ได้จองวอน
ทำไมอ่ะดูไม่น่าเชื่อถือขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่ใดๆคือได้ใครก็โอเคหมดแหละ สักพักไปหาแรก
เอายังเราจะเปิดอะไรกันดี
โอเค
เราจะมาเฉลยกันแล้วนะเอาจากอะไรก่อนดี
ID ก่อน
ID โอเค นะถ้ามึงคิดว่าไม่ได้จองวอนมึงคิดว่า ID card เป็นไง
โอ้โหมีตั้งอีก 6 คน
อ่ะถ้ามึงไม่ได้อ่ะถ้ามึงคิดไม่ได้อ่ะ
คิดว่าถ้าคิดว่าไม่ได้จองวอนคิดว่า
กูมั่นกูได้ ID card เจกูไม่ทาย
โอ้ยมาพูดอย่างเงี้ยรู้สึกไม่ดีกับน้องเลยอ่ะ
เอาก็กูมั่นน่ะ
คิดว่าได้เจ
อ่ะโอเค
คิดว่าได้เจ
ของมึงได้เจ อุ้ยอันนึงแกะไงให้ไม่เหมือนอันนึงเนี่ย อุ้ยอย่าให้เห็น standee นะ โอ้ยแกะยากจริง
มันแกะง่ายถ้าไม่ต้องหลบซ่อนกันอ่ะ โหลำบากลำบน
โอ๊ยไหนวะ
อุ้ยจะบอกว่าในกล้องเมื่อกี้คือถ้ามองคือเห็นเลยอ่ะ
จริงเหรอไม่มองไม่เห็นเป็นเอายัง
เอออย่าเพิ่งห้ามมองนะ
ID card ก่อน ยัง
เออเอาเลย หนึ
อย่าเพิ่งเอาของใครก่อนดี
่งอ่ะ พร้อมกันไง
พร้อมกันเลยเหรอ ใช่อย่างนี้นะ อะยังเฮ้ยไม่หนึ่งอุ้ยใครเป็นเจหนึ่งสองสาม ไม่เห็น
เหมือนกันเลยอ่ะ
อุ้ย
ทำไมได้เหมือนกันเลยอ่ะ
ดูอันนี้เราได้ของนิกกี้นะคะ
เหมือนมาล็อตเดียวกันเลยอะงง
ต่อไป อ่ะถ้ามึงคิดว่าไม่ได้ jungwon อันนี้เป็นใคร
คิดว่าได้มั้งก็ได้มั้ง คิดว่า ได้ใครอ่ะคิดว่าได้ฮีซึงแล้วกันอ่ะคิดว่าได้ฮีซึง
กูคิดว่าได้เจกูมัน
เพราะว่าได้ฮีซึงบ่อยมากก็เลยคิดว่าเขาจะเป็นเนื้อคู่เรา
กูได้เจ
อ่ะ
มันเห็นข้างหลังปะ ข้างหลังมันมีบอกปะวะ
เมื่อกี้กูเปิดที่แบบเห็นเลยอ่ะ
ข้างหลังมันไม่มีบอกเว้ย
มันไม่มีเล็บ
เอายัง โอ๊ย นี่นะคะเปิดออกมาแง้มๆแล้วนะคะ
อย่ามองในกล้องแต่บางทีมัน
การ์ด ID card ได้นิกกี้ทั้งคู่นะคะเอายัง
เอายังหนึ่งสองสาม
1 2 3แต่กูทายถูกนะ กูได้ กูได้อันนี้ เห็นไหม เฮ้ยมึงกูเอาจริงปะกูไม่คิดว่ากูจะได้เจกด้วยนะเว้ยตอนกูได้ jungwon กูแบบ
กูก็ไม่คิดว่ากูได้แต่เฮ้ยมัน
เฮ้ยมันแบบ
แกเหมือนเมื่อกี้ฟ้าแบบเห็นใจเราเว้ยก็เลยแบบ
จริงแล้วกูจำได้ว่าเจก็เป็นแบบนักขี่ม้าแล้วแบบสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วกูจำได้เป็นสีเขียวแล้วกูเห็นแบบเฮ้ย
ถ่ายรูปถ่ายรูปเฮ้ยมันเฮ้ยถ่ายไงเดี๋ยว สมมติถ่ายเลย สรุปนะคะเราได้ ID card
เป็นนิกกี้
น้องเจ นี่น้องเจกันเลยโอ๊ยตื่นเต้นอะมึงคืออย่างน้อยอะให้มันได้เจบ้างอะ
แต่อย่างน้อยอันนี้คือได้ก็แบบ
อันนี้ได้อวด
ไม่คืองงว่า
แล้วเราเห็นไหม
เราได้พอดีเลยเหรอ
จริง แล้วคือเราแบบมึงได้ของกล่องตัวเองด้วยนะแต่เราแค่สลับกันดูเอียมันคือผมลิขิตอ่ะ
จริง ผมลิขิตถึงแม้จะไม่เชื่อในตอนแรกแต่ตอนนี้เชื่อแล้ว
อุ้ย อุ้ย มึงเอ้ยเอาจริงมึงตกใจอ่ะแบบมันเกิดบังเอิญไปปะคืออย่างน้อยอ่ะสลับกันก็ยังดีแต่นี่แบบ
บังเอิญมากอะ หรือว่าพระเจ้าเห็นใจเราที่เราแบบID card ไม่ได้ได้นี่ก็ยังดี
เฮ้ยแต่ ID card อะแบบมันเหมือนกันน่าจะมาล็อตเดียวกันหรอและอันเนี้ยสุ่ม มึงอาจจะเป็นกล่องแรกกล่องลีดไงแล้วก็กล่องฮีซึง
โอ้โห
แล้วก็กล่องเจแล้วก็มากล่องเจคืออย่างน้อยอันเนี้ยได้ก็ยังดีอ่ะ
เขาก็ช่างคิด
ส่วน ID card นะคะ เดี๋ยวเราจะไปลงไว้ในTwitter ของเรานะคะ เพื่อหาแลกนะคะ เศร้าอะอยากได้แบบ แต่มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่อันเนี้ยจะเป็นเจคและอันนี้ก็จะเป็นเจคเหมือนกัน
ใช่
เพราะเขาน่าจะสุ่มมาให้
ตอนแรกคิดว่าเจไม่ก็ฮีซึงอะไรอย่างงี้เขาว่าได้ฮีซึงบ่อยมาก
แล้วตอนกูเปิดกล่องใช่ปะแล้วก็เห็นตัวแล้วก็แบบ
เหมือนกันก็เห็นเจคือแบบทำไมมันได้วะ
เออกูคิดว่าเฉยอย่างน้อยก็ได้ jungwon แล้วว่ะ
ทำไมมันได้วะ โอ้ยโอ้ใช่
โอเค ต่อไปเราจะมา unbox นะคะ ก็ก่อนอื่นเลยกล่อง เป็นกล่องแบบนี้ใช่ไหม เป็นกล่องแบบกระดาษอะเออยัง
อันนี้กล่องเรายัง
<laughs> ลืม
คืนค่ะ
คือ น้องเจกมากกล่องไหนเป็นกล่องไหนตอนแรกนะคะมันจะเป็นกล่องกระดาษแบบนี้แบบเป็นกล่องกระดาษเลยอะคือเลอะง่ายอยู่นะ ต้องแบบอย่าให้เลอะนี่แล้วก็จะเปิดแบบนี้นะคะ นี่มันก็จะเปิดออกมา
การ
คือไม่แกเปิดออกมา มันจะเป็นหน้านี้ก่อน มันจะเป็นหน้าแบบนี้ อันนี้คืออะไร หน้าปกเหรอ
อืม
มันจะเป็นหน้าปกใช่ปะ แล้วก็เปิดออกมา มันจะเป็นแบบ ID card กับอันนี้เลย นี่มันจะเป็นแบบนี้เลย มันจะแบบไว้แบบนี้เลย ไม่สิไม่ได้ไว้แบบนี้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยทิ่มตา โอ๊ยทิ่มตา ไว้อย่างนี้ แล้วก็เป็นแบบ photocard เราจะมาแกะ photocard ก่อนทีละรูป คือเราไม่ดู photocard เลยนะ
เอ้ามันได้ทุกคนไง
ก็แบบอยากรู้ว่าเป็นไง
เฮ้ยเผื่อได้ซ้ำ
นี่นะคะ jungwon อุ้ยแม่งแนบมามากอะนี่เป็น jungwon นะคะ
น่ารักเนาะ jungwon
เฮ้ยแต่เซตนี้น่ารักจำได้เลยอะแบบช่วงแรกๆอะที่แบบน้องประกาศไอแลนด์ใช่ป่ะที่เจค jungwon แล้วก็ซอนอูป่ะที่อัพทวิตแบบเป็นชุดแบบ
เออด้วยการชุดขาวเออ
ชุดไหมพรม ตามนี้เห็นไหมเห็นไหมตัดต่อได้ <laughs> ตัดต่อตามรูปนี้นะคะ แต่แบบรู้สึกได้ว่าแบบคือตอนแรกคิดว่าน้องจะมีประวัติ season greeting แต่แบบอะถึงแม้จะเพิ่งเดย์อะมึงเข้าใจว่าแต่คือมึงน้องเป็นศิลปินแล้วอะ
กระชั้นชิดมากแบบ
น
ขายเก่งไง
ี่ข้างหลังก็จะเป็นชื่อแบบนี้นะคะ นี่
ขายเก่ง
กาเจดีนะได้ทุกคนไม่อยากแบบเหนื่อยแล้วกับการแลก
จริง
นี่ กี่โมงแล้วเนี่ย ครึ่ง นี่น้องเจงน่ารักมาก ชอบ แต่มันจะดูซีดๆเนาะนี่อาจจะเป็นสีขาว นี่ซองฮุนนะคะ
เป็นโทนแบบละมุนเนาะ
แล้วก็อันนี้เป็นซอนอูนะคะ แล้วก็นิกกี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อไปนะคะจะเป็นซีดี ซึ่งซีดีอันนี้ทุกคนน่าจะเห็นคลิปแล้ว เพราะว่าพวกอินเตอร์เขาแบบอัพคลิปกันนะคะ นี่ก็จะเป็นซีดีแบบเหมือนเบื้องหลังแบบ content special อะไรอย่างเงี้ย เปิดมาเดี๋ยวค่อยเปิดดู
ไม่เคยเปิดหรอกเวลาซื้อมา
นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ซีดีสวยงามนะคะ จะเป็นแบบนี้ใส่ซองมา แต่ plan บ้างเป็นสมุด plan ปะ
ใช่
แต่ชอบมากทำเป็นคอนเซปต์นักเรียน นี่นะคะ นี่เป็นสมุด plan นะคะ ก็ข้างในเหรอ แกะ ดูข้างในก่อน
แกะเลยเราจะเก็บมาดู
มึงไม่แกะเหรอ
โอ้ยกลัวมันเนี่ยเป็นคนซื้อของมาดูอย่างเดียวอะข้างนอก
ข้างในเป็นไงมั่ง
<laughs> ไม่แกะเดี๋ยวมันแบบเละ
แกะก่อน แต่คงไม่ใช้หรอก
ไม่ใช่อยู่แล้ว
อุ้ยแกะไงอะ โอ้ยแกะยากอะ
มันใครอะ สติกเกอร์ ไม่เอาอันนี้กล่อง
แต่สติกเกอร์น่ารักนะแต่แบบไม่กล้าใช้แน่นอนนะนี่นะคะไดอารี่แกะก่อน ไดอารี่ข้างในจะเป็นแบบนี้ อุ้ยออกเป็นสมุด plan นะคะ เป็นแบบนี้ เป็นแบบ plan ข้างหน้านะคะ แล้วข้างในก็จะแบบ เฮ้ย เป็นแบบมี photo เหมือนแบบ photobook กึ่งๆนะคะเอ้ยหล่อมาก อ๋อแล้วก็เป็นแบบโปรไฟล์แต่ละคน
เฮ้ย เฮ้ย
อีเหี้ย ไหนอะ อันนี้เจเหรอ มันไม่ได้เรียงอะนิกิ อ๋อเป็นโปรไฟล์แต่ละคนนะคะ แบบรุ่นพี่ในโรงเรียนเราคนนี้แบบโปรไฟล์ยังไงนะคะ นี่อ๋อนี่เจออกมา น่าแบบเก็บสะสมนะคะ ใครที่อยากได้ก็ร้านพีคือช่วงเนี้ยรู้สึกว่าในวงการแบบขายพีเกาหลีอะไรเงี้ยแบบคนโกงเยอะมากนะคะ ก็อยากให้ระวังแบบ คือบางคนแม่งแบบ follower เยอะด้วยซ้ำแต่ก็ยังโกงอะไรเงี้ยฝากถึงคนโกงนะว่าแบบไปหากินอย่างอื่นนะคะ รู้ว่าแบบช่วงโควิดก็ ไปหามาหากินอย่างอื่น อย่ามาแบบ
เขาน่าจะไม่ได้ดู
หากินกับความเดือดร้อนของคนอื่นนะคะ ส่วนคนที่พีก็หาร้านที่ไว้ใจได้ คือบางทีราคามันอาจจะแบบแพงนิดนึงแต่ว่าก็แบบพยายามหาร้านที่ไว้ใจได้คิดเยอะๆนะคะ เพราะตอนเนี้ยมันต่อให้ follower เยอะหรือน้อยมันโกงได้หมดนะคะ
ใช่จริงๆกดเองได้ก็อยากแนะนำให้กดเองมากกว่า
จริง กดเองแบบ <coughs> แพงแหละแต่ว่ามันแบบ
มันสบายใจไงมันอุ่นใจกว่านะ
นี่คือกดจาก Weverse โดยตรงเพราะว่าตอนแรกเราจะพีเหมือนกัน แต่พอมาคิดคำนวณอะไรเงี้ยแบบ
ราคาก็ไม่ได้ต่างกันมาก
ราคาไม่ต่างกันมากแล้วเรากดเองมันส่งถึงบ้านเราเลยอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าเราแบบพีใช่ป่ะกว่าจะไปลงบ้านเก่ากว่าจะส่งกลับไทยอะไรเงี้ย มันก็แล้วแต่คนแหละ แต่เนี้ยชอบแบบกดเองอ่ะ มันก็จะได้แบบ มันก็สบายใจดี
อืม
นี่เป็นสติกเกอร์นะคะ ไม่ใช้ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ เป็น calendar เอ้ยแกะ
Calendar
จะมาทายกันว่า อันนี้เกิดเดือนเมษานะคะ
อีกแยะ เออว่ะยังไม่ได้ดูเลยเกลียดแก
มึงไม่เปิดเลยมั้งแล้วมึงรู้ไหมว่ามีเนี่ย
มีก็ดูแล้วเมื่อกี้
อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร
แล้วก็ลืมว่าเราเคย
อันนี้คือที่รองเหรอ
ใช่เป็นแค่ฐานไม่มีอะไร พยายามอ่ะพยายามจะหา
<laughs> ทำไมแกก็เปิด เยอะแยะเลยอ่ะ
ไม่ต้องพยายาม
อ๋อ เป็นฐานจ้ะเป็นฐานนี
เป็นฐาน่ เพื่อนแบบจะเอาทุกเม็ดจะเอาแบบ
ให้คุ้ม คือ season greeting เท่าไหร่นะ1,000 1,400 1,500ป่ะ รวมส่ง
จำไม่ได้แล้วว่า
1,400 1,500 1,600รวมส่งประมาณนี้
มัน คงสั่งไปนานเกิน
แพงแต่ว่าสำหรับใครที่อาจจะไม่มีกำลังซื้ออะไรเงี้ย ก็แบบอย่าเพิ่งซื้อเลย เอาที่แบบทุกคนสะดวกนะคะ
จริง
เอาที่แบบเราไม่เดือดร้อน
ทำไมมัน
เฮ้ยมันแก่เร็วจังวะ
มัวแต่พูดไง มันไม่มีหรอก
อันนี้เกิดเดือนเมษานะคะ
นี่ก็เดือนกรกฎาค่ะ
แต่ของกูรู้อยู่แล้วอะ
รู้อยู่แล้ว
ของมึงใคร
ไม่รู้
เร็วไทยอย่าเพิ่งเปิด ไหนเกิดเดือน
รู้แต่เดือนสองน่ารักมากมีคนเกิดเดือนสองนะ ดีทุกคนเลย
นี่เดือน4เจออกเพราะว่าเจเกิดเมษา ใครเกิดกรกฎาอย่าเพิ่งนะ
ไม่มีไง
มีใครที่ไหนล่ะ นี่เดือน6กูเปลี่ยนแล้วกูไปเกิดกรกฎาดีกว่า
เจ๊กเหรอ
เฮ้ยอยากเกิดเดือน
เฮ้ยชอบเดือนห้าจังเลยทุกคน
เหม็น เจคุณเท่านั้นหาเจคุณก่อน
ดูดิเดือนห้าทุกคน
หาเจคุณก่อนไหนวะ
ถ้าใครแบบคุณ jungwon ก็เนี่ยเดือนห้า
เจคุณค่ะ เจคุณ เฮ้ยนี่สิ
แล้วทำไมทุกคนต้องแย่ง sunghoon ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เฮ้ยอยากได้อ่ะเดือน7เป็นเจคนะคะ
เอ้า
เฮ้ยอยากเกิดเดือนกรกฎา
เนื้อคู่ เสียดายไม่ได้เกิดเดือนเดียวกับน้อง
ย้ายดิย้ายวันเดือนปีเกิด
ทำไม ถามแม่ก็ทำไมไม่คลอดหนูเดือน
เอ้ย
อื่น
โดนแย่งไปแล้วนะจ๊ะเจวอน
อะไรยังเปิดไม่ถึง
ไม่มีอ่ะ
ทุกคนเห็นนี่ไหมเนี่ย ดูดีดูดีดูดี ดูเหมือนเป็นไรอะซึมเหมียนหมา
เราก็แกะนะคะ season greeting จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้ชนะก็คือ
ตัวมันเอง
<laughs> กลางค่ะ
โอ้โห
จับรับมอบรับมอบ คนที่ได้ใบนี้นะคะก็คือ ชื่อแดงค่ะทายถูกก็มีเจคนะคะ เพราะว่าเชื่อมั่นในพลังความรักนะคะ
คือก็เชื่อมัน
ของเจคนะคะที่มีต่อพี่นะคะ
น้องจังหวะพี่ขอโทษนะลูก
<laughs> มีอะไรอยากพูดกับน้อง jungwon ไหมคะอีแม่
ครั้งหน้าพี่จะเชื่อมั่นในความรักของเรามากกว่านี้ค่ะ
<laughs> เห็นไหมเก็บ เอาไปนอนก่อนนะคะ ส่วน <coughs> โปสเตอร์ที่เหลือนะคะ เราก็ขายไปแล้ว <laughs> เราก็ได้ทำการขายไปแล้วนะคะในส่วนแบบ จะมีโปสการ์ดนะคะ เป็นเซตของ New Year เหมือนกันนะคะ ที่ยังไม่จัดส่งแต่เราสั่งไปแล้วนะคะ แล้วก็เราจะมาเปิดขายหาร member ใน Twitter อย่าเพิ่งง่วงค่ะอย่าเพิ่งง่วง เราจะมาเปิดหาร member นะคะใน Twitter N2DA ของเราเราจะให้ทิ้งลิงก์ไว้นะคะ แล้วก็จะเป็นโปสการ์ดที่เป็น ลายมือน้องอ่ะเหมือนโปสการ์ดส่งนะคะ ก็จะเป็นอีกเซตหนึ่งเหมือนกันที่จะมาเปิดหาร member เหมือนกันนะคะ ก็ใครที่อยากแบบหาร member ในราคาถูกคือเราอ่ะจะเปิดหารในแบบราคาที่เราอ่ะกดจาก Weverse แล้วก็ rate เงินที่เราซื้อมาเลย แล้วก็คิดค่าส่งนะคะ เราจะไม่ได้แบบบวกเพิ่มอะไรมากนะคะ ก็ ราคาเป็นกันเองค่ะ เราจะไม่ทำให้ตลาดนัด ENHYPEN นะคะ เป็นตลาดนัดขูดเลือดขูดเนื้อนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็พวกเราขอลาไปก่อนนะคะ ใครที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อยู่ดีๆก็
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดูจนจบคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็ฝากกดแชร์ แล้วก็ไป follow Twitter เราด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะ เราจะพยายามลงคอนเทนต์บ่อยๆ ช่วงนี้ก็จะเงียบเพราะว่าน้องก็จะไม่ค่อยมีอะไรนะคะ
<laughs> ใช่
เราก็จะมาแกะแบบครั้งหน้าอาจจะมาแกะโปสการ์ดอะไรอย่างงี้มาให้ดูกันนะคะ ก็ถ้าใครอยากได้การ์ดหรือว่าอยากแลกการ์ดนะคะ ก็เข้าไปได้ตาม Twitter ข้างล่างนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะ พวกเราขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ฝากช่อง EN2DA Diary Channel ไว้ด้วยนะคะ พวกเราทำไว้เพื่อเป็น Diary ของพวกเราเนาะที่เกี่ยวกับน้องอะไรเงี้ยเพื่อแบบวันนึงกลับมาดูนะคะ ก็วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย